What the fuck เมื่อ โอ้ เมื่อเกมแมวโดนปิด นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กันในเกมเล่น floppa เนาะแต่เห็นคอมเมนต์กันมาเลย map มันหายไอพี่ map มันอยู่นู่นอยู่นี่ map มันตายอะไรแบบเนี้ยก็เห็นเขาบอกอย่างเลยครับแล้วก็ให้แอดมินเนี่ยช่วยตอบไปแล้วเนาะก็เอาจริงๆนะครับ map ก็เรียกว่าไงก็น่าจะโดนลบแหละครับแต่ผมว่านะมันก็ไม่น่าจะโดนลบแบบถาวรอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่า คนของชิโร่โชกุนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าออกมาแบบว่าเฮ้ยกลัวจังเลย Roblox โดนลบอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเหมือนเขา save เกมของเขาไว้แล้วเนาะซึ่ง ทุกคนควรจะดีใจเอาไว้เนาะถ้าเกิดว่าโดนปิดอย่างเงี้ยเนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีอัปเดตมาแน่นอนนะครับก็รออัปเดตกันได้เลยเนาะแล้วนี้ก็คือแบบว่า <laughs> breaking news นะครับให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ breaking news นะครับ Roblox take down game again นะ <laughs> Roblox พังเกม floppa อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็คือเอาง่ายๆคือ Roblox มันก็ปิดเล่น floppa แหละครับแต่ง่ายๆก็คือเขาปิดเนี่ยก็ดีครับเหมือนปิดอัปเดตเลยเนาะก็โอเคอยู่แล้วเพราะว่า Discord เขาอะก็เห็นเหมือนเขากำลังแบบ developer อยู่นะครับแบบว่ากำลังสร้างเกมให้มันแบบว่าอัปเดตใหม่อะไรประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็มีอันนึงผมโคตรขำเลยอันนี้ <laughs> What the fuck <laughs> เมื่อ โอ้ เมื่อเกมแมวโดนปิด <laughs> ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องตกใจกันนะครับเดี๋ยวเกมก็กลับมาใหม่เหมือนเดิมแหละครับแต่แค่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าหนึ่งคือ Roblox อ่ะมันก็เป็นอะไรกันไม่รู้แต่อีกเกมเนี่ยนะก็เอาไปว่านะครับรอแล้วกันเนาะแล้วเหมือนเขาให้ user แบบว่า Roblox มาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนสร้างเนี่ยเขาก็ สร้างเกมอยู่เห็นไหมเขาก็ยังทำอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยเห็นไหม เขาก็ยังนั่งสร้างเกมของเขาอยู่นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวครับว่า Data จะหายนะเพราะว่าคุณของคุณชิโร่โชกุนเนี่ยชิโร่โชกุนหรือโชกังวะเขาก็สร้างเกมอยู่นะครับก็ไม่ต้องอะไรกันหรอกนะครับก็เอาไปว่า ไม่ต้องมานั่งบอกว่าเอ้ยมันจะโดนแบนอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะครับแบบ อยู่เฉยๆดีกว่าแล้วก็รอเกมเปิดดีกว่าเนาะก็วันนี้ไปแล้วครับผมเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ